วันนี้เราตามไปดูนะคะ วันนี้พ่อบ้านซ่อมอะไรเนาะ ตามไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เขาทำอะไรเนาะ ไปดูก่อน ซ่อมอะไรเอ่ย อันแน่ อะไรจ๊ะ ไหนว่าซ่อมไม่ใช่เหรอ ไหนว่าซ่อมไม่ใช่เหรอ แอบมาทำอะไร แอบมาทำอะไร ทำอะไร
ทำไม้
ตอกไม้เฉย
เออ เออ
ๆ แล้วก็ยกยอ
มันนิดหน่อยมันก็แก้เจ็บเอวเจ็บคออะไรอย่างเงี้ย เออ
ร้ายกาจนักนะ